ทำไมต้องเอาทองไปแจกแปะเจดีย์ด้วยครับเรื่องของกูจะไม่ใช่เรื่องของมึงกูอยากจะแปะกูก็แปะทำไมล่ะ
ส่วนนี้สามารถนำเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อย่างมากมายแทนที่จะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของการหุ้มยอดเจดีย์ที่ตั้งท้าแดดท้าฝนอยู่บนยอดสามารถทำประโยชน์ได้เพียงแค่เพื่อให้นกมาขี้ใส่อีก
อันเลยใครจะพอใจในการทำก็ทำใครไม่พอใจในการทำไม่ต้องทำไม่ใช่ประเด็น
อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเคยกล่าวในสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมตื่นจากการโง่เขลาการยึดติดกับการสร้างวัตถุที่โอ่อ่าว่า
เอาเงินไปจมไว้เอาเงินไปกองไว้กับพระพุทธรูปองค์เดียวแทนที่จะไปบริจาคให้มันเกิดประโยชน์กับคนหมู่มากเอาไป
มาครับอาจารย์เดี๋ยวผมช่วยด่าไอ้พวกนักปฏิบัติในคาบงูพิษย้ำนะครับ คาบงูพิษ คืออันนี้ยอมรับ อาจารย์เบียร์กำลังกระทำสิ่งที่ ย้อนกับคำที่ตนเองเคยสอนไว้นะครับแต่ตรงเนี้ย ถ้าคนมีสตินะครับ ซึ่งเป็นผมเนี่ยเอาจากความคิดผมผมเชื่อว่าอาจารย์เบียร์คิดพินิจพิจารณาและไตร่ตรองดีแล้ว ในการที่เอาทองคำนะครับมาหุ้มเจดีย์ ไอ้ส่วนที่ไอ้เพจเนี้ยนะครับดูทำรูปอาจารย์เบียร์แหมทำจมูกยาวทำเป็นแบบ ทำเสียง ดนตรีทำคลิปดียอมรับนะครับ คือฟังแล้วรู้สึกสบายใจเหมือนแบบคนปฏิบัติธรรม แต่เนื้อหานะครับ ของการทำคลิปของมันนะ หนึ่งเลย อาฆาตทำลายต้องการลบหรือว่า ทำยังไงก็ได้ให้อาจารย์เบียร์ตกอะ ถามว่าในมุมผมนะครับ อาจารย์เบียร์ลงยากแล้วติดลมบนแล้วแต่ทีเนี้ยในเรื่องเรื่องเนี้ยผมมองว่ายังไงก็ไม่ทำให้อาจารย์เบียร์ลงได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกุศล คือมันเอาเอาคลิปที่อาจารย์เบียร์เคยสอนเกี่ยวกับการทำ สิ่งของทำศาลาให้ให้หมามาเกาขี้เลื้อนใช่ไหมครับอันนี้มันก็บอกเหมือนกันว่าเอาทองมาหุ้มเพื่อให้นกกามาใส่ ให้นกกามาขี้ใส่อะไรแบบประมาณนี้ครับก็คือต้องการเอาคำสอนของอาจารย์เบียร์มาแย้งการกระทำที่อาจารย์เบียร์กำลังกระทำอยู่แบบชัดเจนนะ คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าศาลาปฏิบัติเนี่ย มันมีเยอะมากในไทยนะครับ แต่เจดีย์ ย้ำนะครับว่าเจดีย์ที่ระลึกตรงถึง พระพุทธเจ้าเนี่ย มันก็ไม่ได้มีเยอะ นะฮะ แต่ตรงเนี้ย ผมพอเข้าใจเจตนารมณ์อาจารย์เบียร์และครูบาอาจารย์เบียร์ที่เขา ประสงค์ที่จะทำนะฮะ คือต้องการสร้างเพื่อจรรโลงศาสนามึงเข้าใจคำว่าคำว่าจรรโลงศาสนาไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นพระแก้วมรกต หลวงพ่อวัดไตรมิตรนะฮะ ที่บรรพบุรุษเราได้ทำเอาไว้นะฮะก็คือ จริงๆแก่นของตถาคตไม่ได้สอนให้ยึดติดนะฮะไม่ได้สอนเลยให้ยึดติดตรงนี้เราพอจะแยกและเข้าใจคือในเรื่องของพระธรรมเน้นพระธรรมนะ แต่มันก็ควรจะมีจรรโลงศาสนาบ้างเอาไว้ให้ลูกให้หลานคือเขาไม่ได้สร้างไว้ให้มึงอ่ะเข้าใจปะ ให้ลูกให้หลานให้เห็นให้เป็นคุณค่าของแผ่นดินเข้าใจปะคืออาจารย์เบียร์ที่แกพูดอ่ะ แกไม่ได้มีเจตนาบางคนเนี่ยไอ้พวกนักปฏิบัติในคราบ งูพิษเนี่ยมันจะพูดโจมตีอาจารย์เบียร์ว่าเฮ้ยพูดถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวต่อไปพระแก้วมรกตมันก็เอาออกไม่มีใครเอาออกครับของที่มันมีมูลค่าแล้วมีคุณค่าทั้งทางใจทาง ทางมูลค่าทางทางโลกเนี่ย ถ้ามันเป็นของเกี่ยวกับศาสนาแล้วยังไงก็ไม่มีใครและมันมีเยอะซะด้วยนะไอ้พวกนิสัยแบบเนี้ยปฏิบัติธรรม แต่จ้องจะอาฆาตมาดร้ายทำร้ายทำลาย คนที่เขากำลัง สอนธรรมอยู่เนี่ย ขนาดจิตใจมึงอะ มึงยังคิด ริษยาเลยแล้วมึงจะปฏิบัติธรรมไหมวะถามหน่อย ฮะ แล้วมีเยอะด้วยนะทำไมพอเห็นอาจารย์เบียร์เขาดังเขาอะไรแล้วมัน สั่นดิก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 เลยอ่ะต่อมอิจฉามึงอ่ะฮะ มันถึงต้องออกมาแหมและขยันทำคลิปซะด้วยนะ ฮะ ก่อนอื่นย้ำเลย ผมไม่ใช่ด้อม อาจารย์เบียร์แต่เป็นคนที่ฟังและเริ่มตื่น จากอาจารย์เบียร์นะครับ และผมเชื่อว่ามีคนแบบผมมาเยอะ ที่พอจะพินิจพิจารณาในสิ่งที่อาจารย์เบียร์เคยสอนและสิ่งที่อาจารย์เบียร์ที่กำลังทำใครไม่สะดวกใจแกบอกแล้วไม่สบายใจไม่ต้องบริจาคและถ้าบริจาคแล้วเบียดเบียนตนเองไม่ต้องบริจาค คุณต้องให้เกียรติในความคิดการตัดสินใจของแกด้วยว่าสิ่งนี้แกควรทำไหมสิ่งนี้แกอยากทำไหม อ่า ใช่ไหมครับ และสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดนะครับไอ้พวกงูพิษ นักปฏิบัติเนี่ยที่เข้าหาอาจารย์เบียร์นะ ตอนนี้มีเยอะมากนะฮะไอ้พวกที่เข้าไปขอ สนทนาธรรมนะ ผมเห็นเยอะมากนะครับ คือพวกคุณน่ะไม่ได้หวังเข้าไปจะหาความรู้หรอก แต่ต้องเข้าไป ทำร้ายทำลายอาจารย์เขา ทำไมผมจะดูไม่ออกคนดูออกแบบผมก็ดูเยอะ อาจารย์ ถ้าต้องการทีมบอดี้การ์ดนะครับ บอกผมนะ เดี๋ยวผมจัดให้พวกเนี้ย แต่ <laughs> ผมรู้อาจารย์ไม่ให้ไม่ให้บริโภคร่วมต้องขออภัยครับแต่บางทีผมก็อดไม่ได้จริงๆผมเจอไอ้คนประเภทแบบนี้นะ แหมอยากจะจัดทีมปกป้องอาจารย์เบียร์เหลือเกิน <laughs> นะฮะ ล้อเล่นครับผม ทุกๆคนฝากพิจารณานะครับผมเชื่อว่าอินทรีย์บารมีของคนณปัจจุบันนี้ยังเยอะอยู่และผมก็ภูมิใจที่สังคมไทยเนี่ย มีคนที่อินทรีย์ดีเยอะกว่าคนที่อินทรีย์น้อยเพราะอย่างที่บอกอาจารย์เบียร์จะไม่มีทางดังถ้าคนอินทรีย์น้อยเยอะกว่าคนอินทรีย์ดี ฝากอนุโมทนาด้วยครับขอบคุณครับใช้สติพินิจพิจารณาเอาอย่างที่อาจารย์เบียร์บอกอย่าเชื่ออย่าฟังแกทั้งหมดอะไรเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำเนี่ยก็เชื่อและฟังนะอะไรที่มันขัดกันอย่าไปสนใจอย่าย้ายเพจเนี้ยนะแหมทำเป็นยกคำสอนครูบาอาจารย์มาเพื่อจะโจมตีทำร้ายทำลายอาจารย์เบียร์ ไม่ต้องใช้คำสอนครูบาอาจารย์หรอกครับ เราแยกได้นะฮะ อี พี นี้นะขอบคุณครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาเล่า ในเรื่องของสาเหตุนะครับ ที่เริ่มนะฮะเริ่มเริ่มอ่า เคารพนับถืออาจารย์เบียร์นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยนะฮะ ฟังอาจารย์เบียร์มาตั้งแต่ ยังไม่ดัง นะ ก็ ส่วนใหญ่ จะเปิดเปิดคลิปฟังตอนแรกนะบอกก่อนเลยตอนแรกตอนแรกที่ฟังเนี่ย ก็รู้สึกตลกกับคำถามนะครับที่ที่คนมาถามแล้วแกก็ด่าโวยวายอะไรเงี้ยตอนแรกบอกตรง ไม่เข้าหัว แต่ช็อตที่แบบว่าเอ้ยทำให้เราแบบเปิดใจฟังอะนะ ก็จะเป็นช็อตที่แกบอกว่า อย่ายึดติด กับอัตตาตัวตน ย้ำนะครับ อย่าไปยึดติดกับอัตตาตัวตนของแกนะครับวันใดวันหนึ่งแกก็ต้องเสื่อมไป แต่ให้ฟังที่แก่น ของธรรมที่แกสอนนะ ไอ้พวกถามตอบคำถามที่แบบว่าอันนี้บาปไหมโบราณบอกอย่างนั้น โบราณบอกอย่างนี้เนี่ย คือบอกตรง คือผม ผมเชื่อคนที่ถามอ่ะก็พอจะคิดได้ แต่บางอย่างเราไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจไม่มั่นใจยกตัวอย่างเช่นอะไร อ่า โบราณเขาว่ากวาดบ้านตอนกลางคืนอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราพอจะคิดได้ว่าเฮ้ยมันมัน มันเป็นความเชื่อที่แบบงมงายอะไรเงี้ย นะคนโบราณเขาก็พร่ำบอกสอนกันมาคือในมุมที่โบราณบอกอ่ะบางอย่างมันก็ดีถ้าเราคิดถึงอ่ากุศโลบายที่เขาสื่อนะ คือผมก็ไม่ได้ฟังอาจารย์เบียร์ทั้งหมดหรอกก็คือแกแกจะตอบสวนใช่ไหมล่ะแต่บางอย่างอ่ะถ้าเราฟังตามที่กุศโลบายเขาเขาเน้นอ่ะไอ้คำสอนตรงไหนที่โบราณเขาบอกดีก็คืออย่ากวาดบ้านตอนกลางคืนหรือเงี้ยก็ มันเป็นกุศโลบายที่แบบว่าเวลากวาดไปเผื่อไปเจอทรัพย์สินเงินทองกวาดทิ้งออกไปตรงนี้เราก็ฟังใช่ไหมเราก็แบบแล้วคุณก็ต้องพินิจพิจารณาแต่ไอ้เรื่องของแบบว่า จะกวาดทรัพย์หรือกวาดอะไรออกไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ แต่ในกุศโลบายนั้นมันแฝงแต่ในความแฝงของมันอ่ะคุณก็ต้องพิจารณาด้วยนะเพราะบางอย่างอะครับ มันก็ไม่ถูกต้องตรงจริงตามที่อาจารย์เบียร์แกบอก แล้วก็อีกเรื่องเลยนะที่ที่ที่เริ่ม เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอาจารย์คนนี้ เออว่ะ แกทำให้เราตื่น คือต้องบอกก่อนว่าทุกคนเนาะมีทุกข์มีปัญหาชีวิตมีมีอะไรต่างๆนานาครับ คือคำสอนที่ทำให้ผมนะฮะ เริ่มจะตื่นแล้วก็เริ่มศึกษาเลยนะก็เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าที่อาจารย์เบียร์เขานำมาพูดนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่า อย่ากังวลถึงอนาคต แล้วก็อย่า คืออย่ากังวลอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง แล้วก็อย่าไป เขาเรียกว่า เป็นทุกข์กับอดีตที่ผ่านมานะครับเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ให้โฟกัสกับปัจจุบัน ปัจจุบันเราทำอะไร เราทำหน้าที่อะไรปัจจุบันเรามีหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็เป็นลูก นะครับ แล้วก็เป็นลูกน้องนะครับ หน้าที่ห้าอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับที่แกไล่อธิบายฟังอะนะฮะ ก็มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออจากตอนแรกที่เราเป็นทุกข์นะฮะ เราทุกข์มากเลยเรากังวลว่าอนาคตเราจะรวยสักทีไหมเมื่อไหร่เราจะรวยนะเมื่อไหร่เรา เราจะมีเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ มันทำให้เราเป็นทุกข์ มันก็ทำให้เครียดด้วยแล้วก็อดีตที่เราเจอไม่ดีอะฮะ มันก็ ประดังถาโถมอยู่ในหัวเราครับ แกสอนให้ทิ้ง แล้วก็โฟกัสกับปัจจุบัน มันก็เลยทำให้ผมเออคำสอนนี้ช่วยได้ช่วยได้เยอะเลยอะช่วยแบบ ผมก็เลยเริ่มพอเริ่มฟังแก จากคำสอนนี้เลย ที่ทำให้ผมรู้สึกเอ้ยอาจารย์คนนี้มีของว่ะ นะฮะ พอก่อน อี พี แรกเดี๋ยวจะมาเล่า อี พี ต่อต่อไปนะครับที่รู้สึกว่าเอ้ยความประทับใจที่มีต่ออาจารย์เบียร์นะฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ
แล้วเขามาเจอคลิปของคุณเบียร์เนี่ย คนแบบว่าชีวิตสิ้นหวังแล้วก็แบบตัดสินใจมาเชื่อในพระเยซูใหม่ๆเนี่ยแล้วเขามาเจอคลิปของคุณเบียร์เนี่ย เขาก็เริ่มลังเลดิเขาตอบเรื่องพระเจ้าด้วยตรรกะเหตุผลว่าพระเจ้าไหนล่ะ
เขาตอบด้วยตรรกะเหตุผลที่เป็นพุทธ
ใช่
แต่ไม่ได้ตอบด้วยตรรกะเหตุผลที่เป็นคริสเตียนคริสเตียนเนี่ยเราประกาศและเผยแพร่ศาสนาแบบนี้
ใช่
พุทธเนี่ยเผยแพร่ศาสนาบ้างไหม
โอ้โหเต็มโลตัสเต็มทั่วตลาดอ่ะบางทีแบบมีทอดผ้าป่าบางทีแบบว่ามีงานบุญนู่นนี่นั่นอ่ะเชิญคุณไป
จะส่งให้เราสุขใจ
สุขใจ
ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาพูดถึงความวิตกกังวลนะครับของสองหนุ่มโหนแสงนี้นะครับในคลิปน้องเขาก็บอกชัดเจนเนาะว่าเผื่อมีคนเนี่ยมาเข้าเข้าคริสต์ใหม่ๆเนี่ยแล้วไปเจอตรรกะเหตุผลของพุทธแล้วเนี่ย ก็อาจจะเขวได้ ชะงักได้นะครับก็เลย ต้องมีการโต้ตอบ นะ ในส่วนของการทรีสคน หรือคีปคนนะฮะ มันเป็นหน้าที่ไม่ใช่หรอครับมันเป็นหน้าที่โดยตัวคำสอนเอง โดยตัวบุคลากรทางคริสตศาสนิกจักรเองนะที่จะ อ่าคีปบุคลากรเหล่านั้นนะฮะ ซึ่ง ถ้าคำสอนของพุทธเนี่ยมันไม่ถูกต้องและตรงจริงนะครับ คนที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยที่เขามีโอกาสเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์แล้วเนี่ย เขาก็จะยังไม่กลับมาหรอกครับเขาก็อาจจะต้องศึกษาหรืออะไรแต่ถ้าในส่วนของทาง ทางคริสต์เนี่ยวิตกกังวลนะครับก็ต้องหาความรู้นะครับหรือแนวคำสอนเนี่ยเพื่อมา ชี้โทษให้กับคนที่เข้าไปในคริสต์ใหม่ๆใช่ไหมก็มันเป็นหน้าที่ของแต่ละศาสนา นะเขาไม่ผิดที่เขาจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนของตถาคตเช่นเดียวกันเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะได้ยินคำสอนของพระเยซูถูกไหมครับส่วนเขาจะอยู่หรือเขาจะออกนะ มันเป็นการตัดสินใจของเขานะก็เหมือนอย่างที่น้องหรือ คนคริสต์นะ ที่บอกว่าคริสต์ควรดีเบตใช่ครับพี่เห็นด้วยที่คริสต์ควรดีเบตแต่คริสต์ ต้องไม่เบี่ยงเบนคำสอนของตถาคตหรือแปลความแบบผิดๆนะครับยกตัวอย่างเช่นคำสอนที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไปทำความเข้าใจหลักคำสอนก่อนนะเมื่อไหร่จะแตะหลักคำสอนของพุทธต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งและถ่องแท้ไม่ใช่ เอาคำสอนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไปเทียบกับการยกตึก ไปเทียบกับการว่ายน้ำไปอเมริกาอย่างเงี้ย คืออันนี้ไม่ถูกนะมาต่อกันในเรื่องของประเด็นการ ประกาศนะครับ คือการประกาศของพุทธเนี่ยน้องต้องอย่าลืมว่าน้องอยู่เมืองพุทธในคลิปน้องก็พูดเองว่ามันคือวัฒนธรรมใช่ไหมครับ การประกาศของพุทธเนี่ย นะฮะ ถ้าพูดตามหลักทางโลกก็ ที่น้องพูดอะตามโลตัสตามอะไรนะมันคือการทำ brand loyalty แต่ของน้องอะมันคือการ awareness brand ต่างกันครับไม่เหมือนกัน เนาะ ทำไม ในคอมเมนต์ในหลายๆชาวพุทธเนี่ยเขามองว่าคริสต์เหมือนขายตรงเพราะอะไรครับเพราะคริสต์เจาะที่ต่างศาสนิก ใช่ไหมครับแต่พุทธเรา เจาะที่ ชาวพุทธเราเดิมๆและเราแทบจะไม่ไปแตะกับต่างศาสนิกเลยเพราะเราจะเน้นในเรื่องของคำสอนที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอ่ะพิจารณาเองดูเอาเองอันไหนดีไม่ดีนะครับ แต่พี่มีนิดนึงอ่ะติงช่องน้องหน่อย คือน้องทำคลิปสวยนะทำคลิปดูดีแต่มันแฝงด้วยความกระแนะกระแหนนิดๆอ่ะนะ คลิปพี่ที่บางคลิปที่มีกระแนะกระแหนนะก็พอเห็นน้องทำเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับ ลองเอาคำเพคัมภีร์ไบเบิลมากาง แล้วไปหาเทคนิคไปประชุมกันในศาสนาจากของน้องว่า ทำยังไงว่าที่จะดึงคนเข้าศาสนานะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ